คุณนาย
ทำไมชอบผิวปากอ่ะ
ถ้าไม่เปิดเพลงอะคูสติกไปด้วยทำไม่ทำตาม
มันน่ารำคาญนะมี่
กินน้ำพี่บอก วันนี้ทำต้มแซ่บโคตรอร่อย
เลิกผิวปากก่อน
เอ้ายังไม่ได้ผิวแล้วก็บอกวันนี้ทำต้มแซ่บโคตรอร่อย
พูดดักก่อน
ฮะ
พูดดักไว้ก่อนมันติดเป็นนิสัยผิวปาก
ไม่อยากเล่นกับอลิสเลย
ไม่อยากเล่นกับมึงเหมือนกัน
Infinity.
เมื่อไหร่จะพาขึ้นสักทีหนึ่งก็ไม่รู้
โอ้โห กูสุดตัวชิบหาย ตานี้อลิสอีก เลี้ยงกูดีๆนะมึง
Might is right.
กูสายบวก
เดี๋ยวด้ามกำลังขึ้นไปครับ
ขึ้นไปไหนอะ
ลงไปก็ได้ ทำไมแค่นี้เอง
ก็บอกเบลดำขึ้นไปกูก็เดินสวนเลยแล้วสบายใช่ไหม
โอ้โห เขาหลังไปอยู่เลนบนกันเลยไป
เอาดิ
เอาแค่
ไม่มีเทลที่จะมาดงเดินหนีอะไรรำคาญเลอะเทอะ
เทลยิงเทลโดนยิง
เลอะเทอะ เฮ้ยโบวี่มาเนี่ย
ใช่ใช่อ้อยมาอ้อยมา อ้อยกลับแล้ว
Don't be afraid of the dark.
An ally has been defeated.
ลัคกี้สตาร์
ไปไหนวะ
Winds guide me.
คิดหายเนี่ย
Enemy has been defeated.
เบื่อว่ะเวลามึงไปโดน
An ally has been defeated.
Behold,
เดี๋ยว
infinity.
แวนมึงก็ไปกับเขาด้วยเหรอ
Been defeated. An ally has been defeated.
แก๊งไง
An ally
เตะปากมันเลย
สมควรแล้วที่มันไปได้หมดเลยชิบหาย
Might is right.
เอาเรายังไม่เวลสี่หรอ เขาเวลสี่กันหมดแล้ว เนี่ยก็วิ่งเข้ามางัดมางัด
Don't be afraid of the dark.
ขอเล่น
เอาใหม่ ขอให้เธอจะเกิดอย่าง
เอาหน้าแม่ง
ที่เธอ รักคนในใจ
ไม่ต้องกลัวว่ากูจะหนีกูไม่หนี งัดไปดิ
The cosmic winds guide me.
งัดเพื่อนกูเข้าไปดิ
เอามา
ช่วยแล้วนั่นน่ะ งบกูเข้าไป สวย เอาไงเอาไงมีตาหรือเอา
Behold, infinity.
เอาใหม่
คนกลับเท่ากับคนกลัวเว้ย
That's it.
An enemy has been defeated.
ลองไม่ได้ก็อย่าฝืนได้ปะ คิดถึงเขาตรงทางจัง
ตึงแต่ตึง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 
I've got all the time in the world.
เฟี้ยวไงไอสัตว์จะเอาหัว
เพราะ ถ้าต้องเลิกกัน
เพื่อนกูเยอะนะเพื่อนกูตีมังกรอยู่ไอสัตว์
I feel strong.
มา เพื่อนกูเยอะนะเพื่อนกูตีมังกรอยู่ไงนะเพื่อนกูตีมังกรอยู่ไงนะ
เอาแทงก่อนมีตัวยืน
ไปเดินแม่งเดินแม่งเดินเหมือนแวนอะ
อืม
เอามาเลย
ที่เธอ รักกัน
An enemy has been defeated.
ให้มันตายห่าไปซะ
An ally has been defeated.
ไม่เอาดีกว่า นั่งอยู่ดีก็มีคนเขาไปแจก
แจกอะไรก็ไม่พูดไปเลย
ตึงตึง
Don't be afraid of the dark.
พูดเนี่ย ป่านเขาหลอกไม่เขาไม่ต้องคง
<laughs> เสียงสั่นเสียงคอน
ไปเก่งแต่ปาก ยี่พวกเก่งแต่ปากนี่มึงดูเมน
ปับปับ ปับปับ
ตัวอย่าง
ปับปับ
Your team has destroyed a
มาดิไอสัตว์มึงเข้ามาเอา support เดินไปไหนวะ
You have been defeated.
อยากเก่งอังกฤษทรง
ใช่ไหม
An ally has been defeated.
อยากไปดงดีดง
อยากไปเที่ยวต่างประเทศแต่ ไม่มีตังค์อ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เพราะอย่างนั้นอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กด Subscribe กันเยอะๆนะ
เฮ้ย
ไปเที่ยวแล้วไม่มีตังค์
ที่มัวแต่พูด
ผลถอยเท่ากับผลกาก
มึงอะแหละไอ้อ้วน อะไร
An ally has been
ว่าดิฉันแบบ
ผลถอยเท่ากับผลกาก
defeated.
อุ้ยเนี่ยทำไมชอบมาแชร์ สกิ
You have defeated an enemy.
ปวะไม่เข้าใจถามจริง มึงเอ๋ออะไรนะคะ
ห
ROV
Double kill.
าที่ไหนได้อะเทลฟิกเกอร์ไปยิงอะ
Your tower has been destroyed.
เกลียดว่ะเกมกระจอก
ว่าเกมไปแล้ว
มึงก็ดูดิสู้กับตัวนู้นอยู่อ่ะมึงจะกิวแชร์ถาม แม่ง
Udalasi Shumimen Hoshomeden Vidoshunu.
พอ ชื่อประธานบริษัท อะไรวะ ไม่เอาไม่งอก
ตึงตึง
เนี่ยไม่ฟังกูอีกแหละ ไม่ช่วยมึงเดินมาคนเดียวเลยนะ
ช่วยเพื่อนดิกูยังช่วยเพื่อนฟาร์มเลยดูดิเนี่ย
คุยกับใคร
นำดินำดิ โอ้ carry กู เดินถางป่าเลยอะ เฮ้ยเอ้ยกูจะเดินมาฟาร์มอีกแล้วกูลืมกูไม่ได้เล่นฟาร์ม
เนี่ยมึงมาเข้าคลิปทำไม ถามจริงเอ้ยแคลรี่ ยิงกูเป็นคีปเลยเนาะ
โอ๊ย ไอสัตว์เอ้ยเดินไปชนรูบู
Enemy onslaught.
Udalasi Shumimen Hoshomeden Vidoshunu.
กูไม่ กูสาฟิกเกอร์มาช่วย
สี่ยากจริง
I've got all the time in the world.
ช่วยเหลือแม้กระทั่ง support ช่วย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  ฟาร์มเมื่อไหร่กูจะไปล้วงเขาวะ ฟาร์มมันแม่งล้วงเราชิบหายไปป่วง เลย
Don't be afraid of the dark.
นี่
เสี่ยงมาก
Might is right.
ทีดีๆก็ทิ้งกู ยิงคนเดียวก็จะแย่อยู่แล้ว
Behold, infinity.
เฮ้ยมันไม่มีคนอยู่
Your team has destroyed a tower.
เอ้า
An enemy has
แล้วทำไมมันปล่อย skill ไป
You have defeated an enemy.
ร่วมด้วยช่วยยิง
อะไรวะ
Shut down.
ทำให้โคตรเท่อะทำให้เอาอันติยิงไอ้นั่นได้
อืมไม่หรอ
I've got all the time in the world. Has been defeated. Feel strong.
ปล่อยเลยเสียเวลากูดันต่อด้วย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
อืม
จับได้มีตายอ่ะ
Don't be afraid of the dark.
นะกลับแล้วนะ
ทำไมกูอยู่หน้าสุดวะกูก็งงอยู่
เอา
Double kill.
อ้อยอ้อยอ้อย
An enemy has been defeated.
โหนกระจอก
นะซัน
Onslaught.
แทงกระจอก
Your team has destroyed a tower.
อ่าฮะ
<laughs> ไม่น่าช่วยยิงเลย
แล้ว
Destroyed a tower.
ที่หายเนี่ยแครี่เฮียๆอย่างเงี้ย วะ
An ally has been defeated.
โอ้ยชิบหายแคลรี่ ท้อแท้กับชีวิต
The cosmic winds guide me.
ช่วยฟาร์มมันจะได้เกิดไวๆ
Behold, infinity.
มูวี่ชอบอ่ะ ตั้งแต่ดูนาเน็กมานะ มูวี่ให้คนหนึ่งสุดตีนเลย
An enemy has been defeated.
เขานอกใจแฟนไปใช่ไหม อ่าก็เหมือนแบบฝ่ายปกติทั่วไปใช่ไหม แล้วมีประโยคนึงแบบเขาก็พูดอ่ะเขาจะไม่ทำอย่างนี้อีกใช่ไหมแล้วเขาก็ถามเน็ก แฟนผมอ่ะมีโอกาสจะกลับมาหาผมไหม
เดี๋ยวนะ
แล้วในคอมเมนต์ก็ว่าอันนี้นาเน็กเป็นหมอดูถูกไหมคะ
ทีมหน้ามัน
จริงๆแหละปล่อยกูเข้าป้อม
มึงเดินเข้าไปเองสองรอบแล้ว จับมันเอายิง
ก็อยากได้เขาจริงว่าสั่ง
ฮ่า
ตัวแบบ เป็นอันที่แบบ เป็นการนอกใจที่แบบ กูต้องสงสารมึงสมน้ำหน้าหรือกูต้องเอ๊ะนันเน็กเป็นหมอดูหรือเปล่าวะ ผมมาชอบ
นันเน็กนี่